วันนี้ลองมาทำโจทย์เกี่ยวกับสถิติดูบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นแบบไม่แจกแจงความถี่นะครับ ข้อมูลมีทั้งหมด 7 ตัว 14 40 26 9 12 25 24ลองยกตัวอย่างดูนะครับ sigma x สมมติถ้าเราไม่เข้าโหมดสถิติ อย่าง sigma x เนี่ยก็บวกง่ายๆนะครับ 14 บวก 40 บวก 26 บวก 9 บวก 12 บวก 25 บวก 24 ก็บวกง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ 150 แต่คราวนี้ก็จะมีค่าอื่นๆอีกนะครับ เช่น x bar นะ หรือว่าค่าเฉลี่ยเอง แล้วก็ sd นะครับ เราก็ควรจะใช้โหมดสถิติให้เป็นประโยชน์นะครับ ต่อไปเข้าเมนูนะครับ จากนั้นสถิติ เลื่อนมาเบอร์ 6 นะครับ statistics นะครับ เบอร์ 6 แล้วเราก็เลือกเบอร์ 1 นะครับ 1 variable นะครับ 1 ตัวแปร ก็จะได้ตารางแบบนี้ขึ้นมานะครับ ให้เรากรอกค่า x ลงไป 14 40 26 9 12 25 24 ทั้งหมด 7 ตัวนะครับ นี่ตัวที่ 8 ก็ว่างไว้ยังไม่ได้เติมนะครับ สมมุติว่าเราพิมพ์ผิดใช่ไหมครับ สมมุติ 24 สมมุติว่าค่าจริงเป็น 4 เฉยๆ เราก็พิมพ์ 4 ทับไปเลย อย่างนี้นะครับ ก็จะได้ค่าที่เอามาแทนลงไป แต่นี่ผมเปลี่ยนคืนนะ เป็น 24 เหมือนเดิมนะครับ เท่ากับ เสร็จแล้วครับ แล้วก็ AC ออกไป รุ่น 991EX เนี่ย มันจะดีตรงที่ว่าเวลาเราอยู่ในหน้าว่างเนี่ยนะครับ เขาจะบอกว่าตอนนี้เราอยู่โหมดอะไร ฟังก์ชันอะไรนะครับ ก็จะดีกว่าตัว 991 es plus ตัวนั้นนะครับ ที่มันจะไม่มีบอก คราวนี้เรามาที่ Option นะครับ เราก็เลือกเบอร์ 2 นะครับ 1 variable cal นะครับ เสร็จแล้วครับ ได้มาเป็นชุดเลย ก็มี x bar คือ 21.428 x bar ผมก็เติมตรงนี้ไปเลยนะ 21.428 43 แล้วกัน ต่อไป sigma x 150 sigma ของ x กำลัง2ก็คือ 3898 sigma x ทั้งหมดกำลัง2ในนี้มีไหม ไม่มีนะครับ ไม่มีไม่เป็นไร เราก็มาทำเองก็ได้ 150 ยกกำลัง2ก็คือ 22,500 เอาใหม่นะครับ เมื่อกี้ยังไม่ได้บันทึกค่า SD ลงไป Option 2 นะครับ 1 variable cal ไป SD SD ตัวเนี้ยแต่ว่าจะมีค่า sigma กับค่า s ใช่ไหมครับ sigma จะเป็นค่าของประชากร ส่วน s นี่เป็นค่าของ sample นะครับ หรือกลุ่มตัวอย่าง ในที่นี้ผมเลือกเป็นของ sigma แล้วกันนะครับ ก็จะเป็น 9.88 นะครับ ต่อไป n n คือจำนวนข้อมูลทั้งหมดก็เฉลยตั้งแต่แรกแล้วเนาะมี 7 ตัวใช่ไหมครับ เราลองเลื่อนดูนะ เลื่อนลงมาดูแล้วเนี่ยก็มีค่า n ให้เราดูครับ n เท่ากับ 7 ในกรณีที่สมมติว่าโจทย์เขาไม่ได้บอกตัวเลขมาให้นะครับ min x ค่า min min คือ 9 นะครับ ค่าต่ำสุดของชุดข้อมูลคือ 9 แล้วก็ max นะครับ max x max คือ 40 ข้อมูลสูงสุดคือ 40 นะครับ รวดเร็วดีนะครับทำครั้งเดียวได้ข้อมูลจนเกือบครบเลยนะครับ ไม่มีแค่ซิกมา x ทั้งหมดยกกำลังสองตัวเดียวเองก็ ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะครับ ก็ไปกดเอาเอง แค่ตัวเดียวนะครับ ตัวอย่างนี้จะเป็นตารางแจกแจงข้อมูลนะครับ ก็จะมี ค่าของ x นะครับ แล้วก็ความถี่ อย่างตัวนี้ถ้าเราเขียนแบบข้อแรกแบบไม่แจกแจงความถี่นะครับ 10เนี่ยก็จะมี 3 ตัวก็จะเป็น 10 10 10อย่างนี้ใช่ไหมครับ 12 ก็มี 7 ตัวก็เขียนไป อย่างนี้นะครับ ข้อมูลมันซ้ำกันใช่ไหมครับ เขาก็รวบยอดนับให้ว่า 10 มี 3 ตัว 12 มี 7 ตัว 14 มี 5 ตัวอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะทำให้ ดูง่ายกว่านะครับ ต่อไปเราก็จะหา คล้ายๆกันเลยนะครับ ซิกมา x ซิกมาของ x กำลัง2ซิกมา x ทั้งหมดกำลัง2 x bar sd นะครับ คราวนี้ผมมาที่ Shift Setup ก่อนนะครับ Shift Setup แล้วเลื่อนลงมา Statistics นะครับ เบอร์ 3 นะครับ Frequency on หรือ off ข้อนี้เราต้อง on นะครับ กด 1 จากนั้น Option นะครับ แล้วเราก็กด 3 ใช่ไหมครับ Data นะ เนี่ยตารางมันจะเปลี่ยนไปจากเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้มีแต่ค่า x คราวนี้มีทั้ง x และ frequency นะครับ ใส่ข้อมูลไว้นะครับ 10 แล้วกดเท่ากับนะครับ มันจะเด้งลงข้างล่างนะครับเพราะฉะนั้นลองใส่ค่า x ให้ครบก่อนนะครับ 10 แล้วก็ 12 14 16 18 เสร็จแล้วก็เลื่อน cursor นะครับ เสร็จแล้วเลื่อน cursor นะครับมาขวาแล้วก็กดลงอีกครั้งหนึ่งก็จะเด้งไปบนสุดเลยนะครับ 3 7 5 11 แล้วก็ 2 ครบทั้งหมดนะครับ 5 กลุ่ม AC ออกมาก่อนนะครับ Option จากนั้นก็เลือกเหมือนเดิมเลยครับ ข้อ 2 1 Variable Cal ได้เรียบร้อยแล้วครับ x bar คือ 14.1428 14.14 นะครับ ไป SD SD ในที่นี้ผมขอเลือกเป็นค่าซิกมานะครับ ก็คือ 2.32 ต่อไป ซิกมา x นะครับ ซิกมา x 396 ซิกมาของ x กำลังสองก็คือ 5752 sigma x ทั้งหมดกำลังสอง เหมือนเดิมครับ ไม่มีใช่ไหมครับ เราก็เอาค่า sigma x เนี่ยคือ 396 แล้วก็กดยกกำลังสอง 156 816 ครับ เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวลองดูค่าอื่นอีกทีหนึ่งนะครับ Option แล้วกดข้อ 2 นะครับ 1 variable cal นะครับ ในที่นี้ก็จะมี n ให้นะครับ n คือ 28นะข้อมูลมีทั้งหมด 28 ตัว 3บวก7เป็น 10 นะครับ 10 15 15บวก11 เป็น 26 แล้วอีก 2 28 นะครับผม min x นะครับ ก็คือ 10นี่ข้อมูลเขาเรียงเป็นระเบียบแล้วดูง่ายดีนะครับ น้อยที่สุดคือ 10 แล้วก็เลื่อนลงมา max x 18 นะครับ ส่วนค่าอื่นๆนะครับ quartile ต่างๆนะครับ ค่า median นะ ก็เป็นการคำนวณที่ไม่ยากเลยนะครับ เพราะว่าเพียงแค่ใส่ข้อมูลให้ถูกต้อง เครื่องก็จะคำนวณออกมาให้เป็นชุดเลยนะครับ สะดวกดีนะครับผม